กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ จุดตกปลานะครับ อัปเดตจุดตกปลาใหม่กันนะครับ ว่าตอนเนี้ยนะครับ คนฮิตไปตกปลากันที่ไหนบ้างนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือจะเป็นมือเก่าก็ได้นะ แต่ที่ตอนแรกอะผมว่าจะเริ่มจาก ไม้วีเนียใช่ไหมแต่ว่าคือผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยทุกคนดูดิ map แม่งมีแบบแสงเหนือเว้ย อันนี้คือต้องปรับเอฟเฟกต์ค่อนข้างสุดหน่อยนะครับ ผมปรับอยู่ที่เดี๋ยวเมื่อมันมี10แล้วกันนะ ผมปรับอยู่ที่ประมาณ8นะครับ ก็โหสวยจัดเลยนะ แต่พอถ้าสมมุติว่าเราปรับลงมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ยไหมมันจะเริ่มมืดนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นนะ อันนี้คือปรับเป็นต่ำสุดก็ยังเห็นนะครับ แต่ว่าจะไม่สวยเท่าปรับสุดนะ นี่ผมจะปรับสุดไว้แล้วกันนะครับ เพราะมันสวยดีนะครับ ก็แบบรู้สึกว้าวด้วยนะเนี่ย พอถ้าเราเป็นประมาณ8อ่ะมันกำลังสวยนะ ไม่มืดเกินนะครับ ประมาณนี้โหผมชอบมากนะครับ ก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ส่วนเบ็ดนะครับ ผมจากที่ผมได้ทำคลิปที่แล้วไปใช่ไหมก็คือแนะนำเบ็ดนะครับ ทั้ง2ตัวนะ ผมก็เลยมาเจอเบ็ดใหม่นะครับ ที่ผมเคยซื้อมาแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า จะลองมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าอันนี้มันดีกว่ายังไงนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ เพราะว่าตัวผมแบบว่ารู้สึกว่าอ่ะผมจะเปรียบเทียบนะครับ เบ็ด3ตัวนะ ที่ผมได้บอกไปนะครับ อันแรกก็คือเบ็ด กลางคืนถูกไหมเบ็ดกลางคืนนะครับ magnet นะ แล้วก็อันใหม่ที่ผมจะแนะนำก็คือคาร์บอนนะครับนี่ครับเบ็ดคาร์บอนนะครับ เพราะว่าอะไรถึงแนะนำเบ็ดคาร์บอนนะว่าเพราะว่า1นะครับ มันได้ความเร็วเนี่ยความเร็วไอ้รอกนะครับ มัน-10เหมือนกันนะครับ-10เหมือนกันทุกอันเลยนะครับ แต่ว่าโชคจะเหลือแค่25ครับ แต่การควบคุมจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น25เอ้ยเป็น 0.05 นะครับ ความยืดหยุ่นเพิ่มอีก10ความยืดหยุ่นคืออะไรครับ ความยืดหยุ่นก็คือการที่ ไอช่องตรงเนี้ยครับ ไอช่องตกเบ็ดตัวเนี้ยนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะ ผมจะให้ดูนะครับ กดเช็คไปก็ได้นะ จะได้ไม่ ขัดอารมณ์ <laughs> แต่มันจะช้านิดนึงนะครับ โอเค ไอช่องตัวที่เราควบคุมตอนที่เราทำมาครับ ไอตอนที่เราแบบตกปลาเนี่ย มันจะทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ พอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยปะมันจะตกง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยปะมันจะตกง่ายขึ้นนะครับ แล้วการ control เนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะ เนี่ย อันนี้ผมใหญ่ประมาณนี้ใช่ไหมใหญ่ประมาณนี้นะ แล้วผมจะลองเปลี่ยนไปเป็นตัว เบ็ดกลางคืนนะครับ magnet เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า มันตกได้เฉพาะแค่กล่องนะครับ กล่องหรือว่าปลากระลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับเบ็ดกลางคืนอย่างเดียวนะ ว่ามันดีกว่ายังไงนะครับมา เบ็ดกลางคืนนะครับ เบ็ดตัวเนี้ยข้อดีหลักๆของมันเลยนะ ก็คือว่า มันนะครับ สามารถที่จะตกปลา tier สูงๆได้นะ ผมเคยใช้เบ็ดกลางคืนตัวเนี้ยไปตกปลาที่แบบ เป็นแบบปลาหมึกอะไรเงี้ย 2-3 รอบแล้วนะ แต่ว่าข้อเสียคือ ปลามันตัวใหญ่ครับแล้วปลามันก็เนี่ยปะเนี่ยมันจะเล็กนะครับ จะเล็กมากเลยทำให้เราอ่ะต้องแบบ เครียดนะครับว่าเฮ้ยปลามันจะตกยากเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ อันเนี้ยปลาธรรมดามันดูไม่ยากนะครับมันดูแบบโอ้โหแค่นี้เองพี่ใครก็ทำได้ใช่ไหมแต่ลองเป็นปลาที่แบบถ้าเราตกปลาที่แบบมี-30ขึ้นมานะ-70นะผมบอกเลยนะไม่สนุกแน่นอนครับไม่สนุกแน่เครียดแน่นอนบอกเลย ถ้าสมมุติจะตกปลานะครับผมก็เลยแนะนำว่าสำหรับผมนะครับตัวผมเองเนี่ยแนะนำว่าเป็นเบ็ดคาร์บอนนะครับชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะนะครับผมก็ไปตกมาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมตกได้นะครับนี่ตัวนี้นะนี่ตัวนี้ที่เราจะไปหากันนะครับจะมีอีกตัวนึงนะครับแต่ว่าผมยังตกไม่ได้นะครับโอเคก็เราเริ่มจากเบ็ดคาร์บอนนะครับเบ็ดคาร์บอนหาได้จากตรงนี้นะครับนี่ดูซิเบ็ดอยู่ไหนนะ อันนี้ครับเบ็ดคาร์บอนนะครับนี่เริ่มที่ 2,000 นะทุกคน ประสิทธิภาพคือแบบดีมากนะครับแต่ว่าไอตัวเบ็ดโชคดีหรือเบ็ดอันเนี้ยผมไม่ได้ดูนะว่า มันดีแค่ไหนนะแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้คือต้นแนะนำมานะเบ็ดคาร์บอนดีนะครับก็เลยเอาเบ็ดคาร์บอนดีกว่านะครับ ผมจะลองซื้อเบ็ดนี้ดีไหม 4,500 นะไม่รู้ดีกว่าหรือเปล่าอาจจะลองซื้อดูก็ได้ แต่ว่าเห็นบอกว่า lucky ไม่ดีนะ ผมก็เลยไม่มั่นใจ <laughs> แต่ว่าผมว่าเบ็ดคาร์บอนก็ดีผมจะลองซื้อแล้วกันนะเพื่อทุกคนนะโอ้ยโอเคนี่นะครับมันบอกอยู่นะว่าความเร็วรอก 45 นะครับแล้วก็โชคลบ 15 นะควบคุมนะครับความยืดหยุ่นลบ 12 โอ้โห อันนี้ก็คือว่า กิโลกรัมเนี่ยได้น้อยลงนะเป็น 175 นะครับแต่ว่า ความเร็วรอกนะครับมันได้เพิ่มมากขึ้นความเร็วรอกคืออะไรนะครับความเร็วรอกก็คือการที่แบบเราม้วน พอเราอยู่ตรงปลาไอ้แท่งขาวๆเราอยู่ตรงปลามันทำให้ไอ้แท่งตรงนั้นนะครับ ไอ้หลอดข้างล่างอ่ะมันเร็วขึ้นด้วย 45% นะครับเร็วมากๆนะ เปรียบเทียบกับตัวเนี้ยนะครับที่เป็นคาร์บอนเนี่ยนะครับที่ลบ 10% นะครับลบ 10% หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันช้าลง 10% นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็ดีนะก็โอเคนะครับไม่ได้แย่แต่ว่าความแย่ของมันคือโชคเนี่ยแหละครับ โชคคือมันลบ 15% เนี่ย ตัวคาร์บอนเนี่ยนะครับโชคมีอยู่ทั้งหมด โชคมีทั้งหมด10 25เนี่ยก็ว่าโชคร้ายแล้วนะเพราะว่ามันจะตก ความโชคร้ายคืออะไรนะครับความโชคร้ายคือมันจะตกได้บูทนะครับรองเท้าบูทได้สาหร่ายได้อะไรที่แบบที่มันแบบเป็นล้อรถยนต์อย่างเงี้ยคือซึ่งมันขายได้ราคาแบบต่ำมากๆนะทุกคน ยกตัวอย่างก็จะให้เห็นภาพนะครับว่ามันคืออะไรนะเนี่ยมันคืออย่างนี้นะครับยางล้อนะครับรองเท้าบูทเนี่ยหินอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับที่มันจะตกได้เนี่ยซึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โคตรแย่ <laughs> โอ้ยโคตรแย่เลยนะตกที่แบบ กูเสียเวลาตกทำไมเนี่ยนะครับบางตัวมันตัวดันยากด้วยนะครับบางตัวดันยากด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยแนะนำว่าให้เป็นลบนะครับ ไม่แนะนำนะตัวนี้เนี่ย lucky ผมดูหน่อยนะครับ lucky ก็ความเร็วรอกลบ30นะโชคบวกไป60นะครับแล้วก็ควบคุมยืดหยุ่นลบ12ไม่ดีเลยนะครับก็จากที่ดูเมื่อตะกี้นะครับก็แนะนำเลยว่าเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวคาร์บอนนะตัวคาร์บอนดีกว่านะครับแล้วก็ การตกคาร์บอนเนี่ยผมมองว่ามันทำให้เราตกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เครียดด้วยเพราะว่าเรา ตอนที่เราเป็นมือใหม่นะครับที่เรายังไม่มีแบบสามง่ามเอย mythic เอยเนี่ยมันหาเงินยากใช่ไหมถ้าเราเริ่มจากตัวคาร์บอนนะครับมันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะแล้วก็ แถบเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็โชคไม่ได้ลบเยอะขนาดนั้นนะที่ทำให้ไม่ได้ตัว golden เลยนะครับผมก็ คือผมเนี่ยเคยลองเปรียบเทียบนะว่าผมตก golden เนี่ยตัวเนี้ยนะครับขายได้มา 2-3 พันนะ ตัวเนี้ยผมตกนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าใช้คาร์บอนนะตกง่ายนะครับแต่พอผมใช้ตัว ที่เป็นเบ็ดกลางคืนเนาะที่บวกค่า lucky 70% เนี่ยมันตกยากนะครับตกยากมากเลยนะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ประมาณนี้หูเนี่ยผมเคยได้นะเว้ยปลาหมึกอะแต่ผมไม่เคยตกได้เลยเพราะผมใช้เบ็ดกลางคืนครับมัน control ไม่ได้จริงๆนะ ก็อาจจะมีคนที่เก่งนะครับแต่ผมไม่ได้เก่งนะ <laughs> โอเคจุดนะครับจุดแรกนะผมเจอประมาณ2จุดนะครับที่ผมรู้สึกโอเคนะก็คือจุดแรกนะครับเนี่ยให้เราอยู่ตรงเมืองนะครับเมืองเริ่มต้นเนาะแล้วเราไปที่ SW ครับอันนี้คือ S นะครับ SW นะครับอันนี้ W นะให้เราไปตรงจุดกึ่งกลางนะครับหรือว่าภาษาไทยเนี่ยถ้าเราปรับภาษาไทยจะเป็นสวิชนะครับสวิช ให้เราไปที่สวิตช์นะตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลืมก็คือปรับเมนูนะครับ เปิดธงนะครับเพื่อให้เราเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับบางทีเนี่ยมันไม่เห็นนะครับแต่ว่าพอเราใกล้ๆเนี่ยเราเห็นเนี่ยใกล้ๆเนี่ยให้เราปิดธงนะครับไม่งั้นเราเข้าไปมันจะแหลกอย่างเงี้ยผมเริ่มเห็นธงแล้วใช่ปะถ้าเริ่มเห็นคนแล้วนะครับ เราก็ต้องมาปิดธงนะปึ้งนะครับนี่ เราก็จะรู้แล้วเอ้ยมันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยคนเขาก็จะมาตกกันตรงเนี้ย ถามว่าทำไมถึงตกกันตรงนี้ครับ ว่าตรงเนี้ยมันได้แต่ปลาตัวใหญ่ๆนะเดี๋ยวจะลองเปิดธงให้ดูนะอันนี้หูนี้ได้ปลาทูน่าด้วยโอเค นี่นะครับเปิดธงนะ ก็จะเห็นนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบคนแบบโอ้มาตกเยอะมากแล้วได้อะไรนี่ดิปลาแดงนะปลาในตำนาน นะครับ2 กิโลนะ หรือว่าจะเป็นปลานี้นะครับ เคลื่อนที่ยากมากโหแหลกเลย แหลกเลยเนี่ยเขาจะตกกันตรงเนี้ยเยอะมากโหแหลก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  แหลกเป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ยจะตกได้ปลาตำนานปลาบินอะไรเงี้ยคือปลาที่มันดีๆครับตรงเนี้ยคือผมบอกเลยว่าเยอะมาก เยอะมากคนจะมาตกตรงเนี้ยคือแบบเป็นจุด ผมเรียกว่าจุดยอดนิยมเลยดีกว่าของคนที่ตกปลาปะเนี่ยธงเนี่ยจะขึ้นเยอะมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราปิดก่อนนะผมไม่ไหวแล้วแหลกแหลกนี่ผมแหลกจนกดอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหาทำนะอย่าหาทำปิดก่อนปิดก่อนนะครับปิดก่อนโอเคให้รู้ เปิดให้รู้นะครับเปิดให้รู้ว่ามันตกกันตรงนี้นะครับตกกันตรงนี้นะแล้วจุดที่2นะครับเรามาตกตรงเนี้ยได้นะครับแล้วหรือว่า ถ้าเราอยากจะชัวร์ๆหน่อยนะครับที่ได้เงินเยอะๆนะ ให้ข้ามมาตกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับตัวอะไร ฟอร์ซาเคนเนี่ยฟอร์ซาเคน <laughs> ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ เป็นจุดตกอีกจุดหนึ่งที่ ก็ต้องขอบคุณคุณโกโจกับคุณ XD นะครับ XD นะที่มาบอกผมนะว่าจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ผมก็พอจะอธิบายได้คร่าวๆนะครับ ก็คือว่ามันเป็นจุดตกปลาที่เนี่ยพอเรามาชนเมืองตรงนี้ถูกปะ เรามาชนเมืองตู้มนะ ปึ้งเลย เราก็เดินมาเลยครับ เดินมา เรื่อยๆนะ แล้วก็มันจะมีจุดตก2ที่นะครับ ตรงเนี้ยมันก็ตรงนี้ก็ตกได้นะ คนผมเห็นธงเยอะอยู่นะ ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ตรงนี้ก็ธงเยอะนะ ตรงนี้ แต่ตรงเนี้ย พวกตรงเนี้ยนะครับ ธงเยอะนะครับ ก็เขาก็ตกกันบ้างนะครับ แถวๆตรงเนี้ย ก็ตกกันบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าได้ปลาอะไรนะ แต่ว่าที่ผมจะพาไปตกไม่ใช่ตรงนี้นะครับ โดดไม่ขึ้นว่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปก่อน <laughs> พามาดูเนี่ยเขาก็ตกกันเนี่ยว่ามันจะได้ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยมันได้ golden เหมือนเราเลยว่ะ นี่ golden นะ golden แต่ไม่น่าจะใช่ตัวนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ขอดูแป๊บนะครับ ต้องดูในนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ของเราเป็นตัวนี้นะครับ เขาน่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ตัวที่ผมไม่ได้นะ นี่ใช่ปะ นี่มันบอกว่า location อยู่นี่นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าตัวอะไร น่าจะใช่นะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะว่าธงมันบอกเยอะเลย แล้วนี่ก็ชื่อใหม่ๆด้วยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาตกกันนะครับ ตรงนี้ เขาจะข้ามไปตกกันข้างในนะครับ ข้างในก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็อย่างผมก็ตกมาได้พอสมควรนะครับ ก็ตกมาเนี่ยปะเข้าไปถ้าเปิดธงนะจะเริ่มแล้วเนี่ยโอ้โหดูให้ดูธง ว่าคนเขานิยมขนาดไหนโอ้ยแหลกแหลกแหลกกลับมาก่อนขอปิดก่อนนะไม่ไหวแล้ว ธงมันโหดมากแถวนี้นะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะตกปลากันนะโหต้องหนีแล้ววะ <laughs> คือธงอะครับเราไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันนะแต่พอเราตกปลา golden ได้เนี่ยปลาตัวเนี้ยครับ ปลาตัวนี้นะตัวนี้นะครับตัวสีทองตัวนี้น่ารักเอาไม่ขึ้นแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นปลาระดับแบบ ตำนานนะครับ ปลาสีนี่เห็นไหมตกอยู่2คนนี้ได้แล้วนะครับ ตรงเนี้ยประมาณ 2,000 นะทุกคนถ้าสำหรับเราแบบตกได้ใหม่ๆนะ 2,000 3,000 เนี่ยแล้วแต่กิโลนะครับแล้วแต่กิโลนะว่ามันจะได้อะไรนะครับ มันก็จะมีหลายหลายอันนะทุกคน ก็คร่าวๆนะครับของการตกที่ผมได้เนี่ยก็จะมีปลาตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีพวกถังพวก สาหร่ายอะไรเงี้ยอันนี้มันอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราจะมาเล็งเนี่ยเราจะมาเล็งตัวนี้เว้ยทุกคน เราจะมาเล็งตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ไอตัวปลาสีทองนะเรียกว่าปลาทองแล้วกันนี่ปลาทองนี้ที่เขาได้กันนะ ผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับสัก2รอบนะสำหรับ ทั้งตัว คาร์บอนนะครับแล้วก็เป็นตัวของ ตัว เบ็ดกลางคืนนะที่ผมบอกนะครับ เราจะไม่เน้นเบ็ดไอ้นี่นะครับ ผมจะลองเบ็ดกลางคืนให้ดูก่อนนะว่าความดีงามของมันคืออะไรนะ แต่คนเยอะไปปะ <laughs> อยากจะไปที่อื่นเลยโอเคนี่เห็นปะอันนี้คือปลาที่มันค่อนข้างไร้กาดนะไร้กาดนิดนึงนะครับนี่ อันนี้ผมกากเองไม่ได้ตกนานแล้ว มา เห็นปะ นี่ตกง่ายนะครับตกง่ายตัวนี้เป็นระดับ อะไรไม่รู้ <laughs> โอเคลองตกก่อนนะ อีกรอบนึงนะ กด step เดิมนะครับ คอคนนะครับคอคนแล้วก็ยาวๆเลยนะ ลง enter ลง enter ยาวๆนะครับใครที่ทำไม่ได้ผมไม่มั่นใจนะครับว่า มันจะแก้ยังไงนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยได้แต่ปลาทองแล้วปลาทองแล้วดูความไร้กาจของมันนะเว้ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิดู ผมก็ต้องคอยสู้กับแม่งไอ้เชี่ยจะหลุดปะวะ เนี่ยคือพอแท่งเรายาวเนี่ยโอกาสที่เราจะตกได้มันสูงเว้ย จะบอกให้แล้วแม่งแบบไร้กาจมาก เรียบร้อยหวานเจี๊ยบนะครับตัวนี้เท่าไหร่ 1.5 กิโลนะโห ตัวนี้มันประมาณ 2,000 นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะผมจะลองให้ดูนะครับกับเบ็ดกลางคืนนะนี่คือโชคดีมากที่มันได้พอดีนะเบ็ดกลางคืนเนี่ย โอกาสที่เราจะไม่ได้ขยะเยอะนะครับแต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ปลามันเยอะกว่าขยะนะครับข้อเสียหลักๆของมันเลยคือว่าจอมันเล็กด้วยไอ้แท่งมันเล็กนะครับพอแท่งมันเล็กเนี่ยมันทำให้เขาเรียกอะไรนะครับ ทำให้ มัน ก็ ค้างเล็กน้อยนะ สงสัยคนใช้งานเยอะไปหน่อยมาได้แล้วนี่อะไรเฮ้ยโอ้โหตีท้องอีกแล้ว เหี้ย เอาแล้วกู เนี่ยเหี้ยหลุดเลย มันเนี่ยมันตกยากนะมันตกยากจริงอันนี้ไม่ได้ act นะครับไม่ได้ acting นะแต่ตกยากจริง คือมันแบบด้วยความที่มันเร็วมากอะครับ ผมบอกเลยว่ามันตกยากนะแต่ถ้าเราใช้คาร์บอนเหมือนที่ผมบอกอะครับ คือโอกาสมันจะได้น้อยกว่าก็จริงเว้ยอันนี้คือเป็นหนึ่งจุดนะครับที่เรามาตกกันได้นะแต่เขาก็จะตกข้างล่างกันก็มีนะใช่ปะ โอ้มีตกข้างล่างเลยเหรอ ก็โหดเกินอาจจะลองตกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะตกอะไรวะทางนู้น เฮ้ยแต่มันแหลกๆอะไรวะ โอ้ยคุณพระ ทำไมมันมาค้างขนาดนี้ นี่บั๊กเพราะวะเนี่ยแม่งเหมือนบั๊กเลย มันแบบมันหายไปไหน <laughs> แล้วผมก็ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่ขึ้นเลยอะไรวะ บั๊กปะเอาไม่รู้เอามีเขย่าอีกอ่ะ ตกไม่ได้เลยทีนี้วะเป็นไรวะโอเครู้เรื่องเอา ไม่รู้เป็นไรอ่ะทุกคน งงเหมือนกันโอเค น่าจะกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว เอา โอเคเรียบร้อยนะครับหวานเจี๊ยบ ปกตินะครับเกมไม่มีบั๊กนะครับเกมดีไม่มีบั๊ก โอเคก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันน่าจะผมว่ามันน่าจะแหลกนะครับน่าจะบั๊กแล้วล่ะดูดิค้างไปเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้คือท่องเอ้ยไม่ใช่ช่องอ่ะมันเล็กนะครับเอ้ยช่องอ่ะมันจะช่องมันจะยาวใช่ไหมแท่งอ่ะมันจะเล็กนะครับพอแท่งมันเล็กเนี่ยทำให้แบบแล้วปลามันแบบวืบวาบอ่ะเข้าใจปะคือมันแบบเด้งไปเด้งมาทำให้เราตกยากนะส่วนตัวผมนะครับแนะนำเป็นเบ็ดคาร์บอนนะครับจะดีกว่านะแล้วก็นี่ก็คือ2จุดนะครับที่ผมนำมาฝากทุกคนนะ ก็ใครชอบจุดไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่ออาจจะมีเบ็ดดีๆนะครับที่ผมอาจจะไม่รู้นะครับหรือว่าใครมีเหยื่อมีอะไรก็ใช้ได้นะทำให้มันแบบโชคมันขึ้นนะครับแต่ว่าก็บางอันผมว่ามันเหมือนเอาไว้ตกปลาตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ใช้เท่าไหร่นะส่วนใครมีอะไรแนะนำก็บอกผมมาได้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็บั๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอออกเข้าใหม่ก่อนนะ <laughs> แม่งบั๊กอีกแล้ว ขยันบั๊กซะด้วยพ่อหนุ่ม นะคิดว่าน่าจะบั๊กนะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เกมตอนนี้ก็ค้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้อะไรเน่ากันแน่ ROBLOX นะ ก็ ปิดคลิปไปเลยนะครับว่าโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เกมค้างไปแล้วนะครับก็ใครชอบใครถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าโรบูทเน่าหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าก็จากกันไปด้วยหน้าของเกมเลยนะครับว่าแม่งเข้าไม่ได้ <laughs> โอเคครับทุกคนครับเจอกันคลิปใหม่ครับถ้าใครดูคลิปนี้จนจบนะครับก็จะรู้ว่า stream วันนี้บิดนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ